สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับหน่วยบนนะคะทั้งหมดห้าสูตรของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับหน่วยบนของเรานะคะห้าสูตรนะคะเข้าต่อเนื่องนะคะสองงวดติดนะคะห้าสูตรของเราตั้งแต่งวดที่ ออกแปดหกสามนะคะ เราได้เลขดับที่สี่ศูนย์หนึ่งสองนะคะหลักหน่วยคือสามนะคะก็ดับผ่านนะคะ ทั้งห้าสูตรนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เราได้เลขดับห้าตัวเลยนะคะหกศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่สองศูนย์เก้านะคะหลักหน่วยคือเก้านะคะทั้งห้าสูตรของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะสูตรที่หนึ่งดับศูนย์ผ่านนะคะสองหกผ่านนะคะสามหนึ่งผ่านนะคะสี่สามผ่านนะคะแล้วก็ห้า ดับที่เจ็ดนะคะผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้ง ห้าสูตรนะคะดับเกินเก้าปีนะคะ สูตรที่หนึ่งดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบแปดงวดสูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้งสิบบนสิบ ล่างสามครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้า ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกห้า เท่ากับหนึ่งดับที่หนึ่งนะสูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสามงวดสูตรเราจะใช้ หลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หก สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหก เท่ากับสี่ดับที่สี่นะคะสูตรที่สามดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบงวดสูตรเราใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สอง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ดดับที่เจ็ดนะคะ สูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสามสิบห้างวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลักพันสามครั้งร้อยบน หน่วยล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสาม เท่ากับหนึ่งดับที่หนึ่งนะคะสูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยสามสิบหกงวด สูตรเราใช้หลักแสนหลัก หมื่นหลักพันร้อยบนสิบบนสองครั้งหน่วยบนสี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหก เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับ แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสามนะ เท่ากับแปดนะดับที่แปดครบแล้วนะทั้งห้าสูตรของเรานะ เราได้ดับหน่วยบนในงวดนี้นะก็คือดับที่หนึ่งชนสองสูตรนะ ดับที่สี่ดับที่เจ็ดนะแล้วก็ดับที่แปดนะสำหรับ ดับหน่วยบนห้าสูตรเก่าของเรา ห้าสูตรเก่าของเรานะคะ ถ้าหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็แปดนะคะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะในงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะดับผ่านมาสองงวดแล้วนะคะจะดับผ่านเป็นงวดที่สามไหมเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ แอดทำดับสิบบนไปให้แล้วนะคะ จะได้ดับที่สี่สองแปดเจ็ดนะคะอันนี้เนี่ยแอดลองเอามาตัดให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อว่าในงวดนี้เนี่ยเขาจะดับผ่านอีกนะคะอันนี้เป็นนะคะอ่า คู่ชุดนะคะตรงนะคะ ตอนกี้นี้ตัดไปให้แล้วนะคะสี่สองแปดเจ็ดนะคะในหลักสิบนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาตัดนะคะหลักหน่วยกันนะคะ หลักหน่วยที่ติดเลขหนึ่งก่อนนะคะ หลักหน่วยที่ติดเลขหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะหลักหน่วยที่ติดเลขสี่นะคะ เสร็จแล้วหลักหน่วยที่ติดเลขเจ็ด เสร็จแล้วนะคะ หลักหน่วยที่ติดเลขแปด นี่นะคะคือชุดนะคะที่อ่า ยังไม่ติดดับนะคะหนึ่งสองนะคะหนึ่งสามนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะหนึ่งเก้านะคะ สามสองสามห้า สามสองสามสามสามห้าสามหก สามเก้า ห้าสองห้าสามห้าห้าห้าหก ห้าแปดหกศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์หกเก้าหกหกหกห้าหกสามหกสอง เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้าหกเก้าห้าเก้าสามเก้าสองนะคะนี่คือตัวที่วงกลมนะคะคือตัวนะคะที่ไม่ติดดับนะคะปักหลักสิบ หลักหน่วยนะคะก็จะเป็นนะคะคู่ชุดตรงนะคะก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะเผื่อให้เพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะเพื่อตัดสินใจนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยแอดจะทำเลขดับนะคะทุกหลักให้นะคะแล้วก็ดับนะคะสิบหน่วยนะเสร็จแล้วเนี่ยอัตราการเสี่ยงนะคะมันก็จะมากขึ้นนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบแค่ ดับสิบบนกับหน่วยบนให้แคปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยว แอดจะเอามาตัดทันทีเลยนะคะหลังจากที่เราทำ คลิปดับนะคะเพื่อให้เหลือตัวเลขที่น้อยชุดลงนะคะ สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะอยากจะเสี่ยงโชคนะคะจากเลขดับลดต้นทุนนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเลขดับเนี่ยถ้าดับไม่ผ่านนะคะก็ทำให้พลาดโอกาสนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นนะคะต้องอ่า เลือกสูตรเลขดับก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก กำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ